สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะก็มาดูต้นลำไยคริสตัลนะครับ ปลูกยังไงไม่ให้ใบไหม้นะครับ ตอนปลูกของผมเนี่ย ปลูกที่กลางแดดเปรี้ยงๆกันเลยนะครับ อันนี้นะฮะ นี่ลมก็พัดนะฮะ นี่ครับใบไหม้ไหมครับ ของผมปลูกไม่มีใบไหม้นะฮะ หลายคนหลายท่านก็บอก เอ๊ะลำไยคริสตัลเนี่ยปลูกเนี่ยเนี่ย มันจะใบไหม้ ทำยังไงดี นะครับ อันนี้ก็ อีกต้นหนึ่ง นะครับ อันนี้ต้นสีเหลือง เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับผมปลูกอยู่ในสวนทุเรียนด้วย ปลูกทุเรียนไปด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มูซานคิง อันนี้ต้นสีแดงนะครับ นะ นะครับดูนะฮะ ก็ลำไยคริสตัลเป็นพืชฮอตฮิตในตอนนี้นะครับ อันนี้สีเหลืองนะครับ ก็ไม่มีใบไหม้นะฮะ เพราะว่าช่วงหนึ่งของตรงนี้เนี่ยนะครับ มันตอนที่น้ำท่วมนะครับ ต้นลำไยคริสตัลเหล่านี้นะครับ เพิ่งปลูกปุ๊บเนี่ย ก็น้ำก็ท่วมเลย แล้วก็ไม้ก็น็อกนะครับ จะเห็นว่าต้นเนี่ยจะโตไม่เท่ากัน เพราะบางต้นก็น็อกน้ำนะครับ หลักการไม่ยากนะครับ หลักการไม่ยากไว้ผมจะมาค่อยเฉลยมาติดตามกันรวมทั้งนะครับ ทำให้เกิดตากิ่ง นะครับ ตากิ่งได้ยังไง นะฮะ โดยที่ เราไม่ต้องตัดยอด นะครับ อันนี้ผมแค่เริ่มต้นสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวติดตามในช่อง YouTube และก็ในเพจนะครับ Ocean Smile Tour นะครับ หรือใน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 เฟซบุ๊กของผมนะครับ นี่นะฮะ นะครับว่าเริ่มฟื้นกัน อันนี้ก็สวนนะครับ สวนเรือนมนราชนครนะครับ อันนี้ก็คือมนราชนคร อันนี้ก็สวนที่อยู่ในอยู่ในส่วนของริมห้วย จะได้ใครอยากจะมาดูนะครับ มาดูเนี่ยรออีกสัก อ่าสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ค่อยมาชมสวนลำไยคริสตัลที่นี่กันดูนะครับ และมีสวนทุเรียนอยู่ด้วย นะครับ ที่นี่ก็ปลูก ตั้งไปว่าประมาณสักหนึ่งร้อยต้นนะครับ นะครับว่าไว้นะฮะไว้ใครมาเยี่ยมมาชมดูว่าเทคนิคการเปิดตากิ่ง การทำกิ่งกันตอนนี้ผมลองแล้วนะครับต้นเล็กๆอย่างนี้นะฮะผมลองลองทำตากิ่ง โดยไม่ต้องตัดยอดนะครับไม่ต้องตัดยอดลำไยคริสตัลของท่านนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไม้มันน็อก นะครับตอนนี้ตากิ่งเกิดนะครับแล้วก็ปลูกยังไงนะฮะผมปลูกเอาไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ให้ใบไหม้นะครับมันมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับเอาไว้ติดตามใน ช่อง YouTube และช่องในเฟซส่วนตัวนะครับโอเชียนสมัยทัวร์นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ